วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการพัฒนารถเมล์ไทยค่ะ ซึ่งได้มีการคิดค้นขึ้นมานะคะ ให้เป็นรถเมล์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะหน้าตารถเมล์ไฟฟ้าที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการสัญจรที่ประหยัดพลังงานไร้มลพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในอนาคตด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้กับการเดินรถไฟฟ้าในสภาพจริงเพื่อให้เห็นถึงประโยชน์และอุปสรรคในการใช้งานเทคโนโลยีรวมถึงเกิดการสะท้อนถึงความคิดเห็นของผู้ใช้บริการ โดยภายในตัวรถเมล์ไฟฟ้านี้ค่ะมีการออกแบบให้ทันสมัยสะดวกต่อพฤติกรรมในการขับขี่มีระบบสตาร์ทรถแบบไร้กุญแจมีทางขึ้นลงให้กับรถเข็นผู้พิการตลอดจนมีความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าในการป้องกันน้ำความร้อนและการลัดวงจรโดยมีความจุแบตเตอรี่ 324 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงค่ะใช้เวลาในการชาร์จไฟฟ้าสูงสุดไม่เกิน 5 ชั่วโมงและวิ่งได้ในระยะทาง 250 กิโลเมตรด้วยความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ได้รถใหม่มาให้บริการประชาชน เพราะฉะนั้นสภาพรถใหม่เนี่ยก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยใช่ไหมฮะแล้วอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นรถชานต่ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์กับขสมกในด้านนี้ ประชาชนก็จะหันมาใช้บริการ ถ้ามีรถมีสภาพดี ประชาชนก็จะหันมาใช้บริการรถขสมกมากขึ้นนะคะ ส่วนในประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติเนี่ยก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อม เพราะว่า รถไฟฟ้าก็จะไม่ปล่อยมลพิษ ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ
ทั้งนี้นะคะหากในอนาคตประเทศไทยมีการนำรถเมล์ไฟฟ้าเข้ามาใช้ในระบบขนส่งมวลชนขึ้นจริงค่ะก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการคมนาคมที่ทุกภาคส่วนจะต้องให้ความสนใจโดยหากว่ามีการเปลี่ยนจากรถเมล์ปกติมาใช้รถเมล์ไฟฟ้า 3,000 คันก็จะสามารถช่วยลดปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลได้ถึง 120 ล้านลิตรต่อปีค่ะอีกทั้งยังสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 0.32 ล้านตันต่อปีโดยที่การเปลี่ยนมาใช้รถเมล์ไฟฟ้า 1 คันนั้นจะเทียบเท่ากับการลดการปล่อยมลพิษจากรถยนต์ 33 คันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะก็เป็นที่น่ายินดีกับชาวกรุงเทพมหานครนะคะ ที่จะได้มีรถเมล์ไฟฟ้าใช้ในอนาคตค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนั้นนะคะขสมกเองก็ได้มีการที่จะนำรถเมล์ไฟฟ้านี้มาใช้ในจำนวน 489 คันในอนาคตค่ะ